ปลาขาว
ตกตกใจหน้าอายเลยจ้ะ
ส้มตำ ปู ไอปูดองไอดองปูแซ่บอยู่ละ
วันนี้ไอจะมาแกงปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งที่คุณแม่ ให้ไอมาปลาแห้งใส่ หอม หรือว่ากระเทียมป่านะคะ ไปแช่น้ำ คุณภาพดีมากเลยนะคะปลาแม่อายบ่ได้เกิดลาเด้อจ้าแล้วก็ไม่บ่มีกลิ่นหืนบอกเขาเอิ้นหยังหืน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 นั่นไหม เมนูง่ายๆพาพี่น้องกิน ผักป่าเมื่อวานที่หามาได้ อันหอมหอม กะเพรากะเพราควาย ไอสิแกงอันนี้พาพี่น้องกินได้ไหมนี่จ้ะ ปลาแห้งใส่อันนี้แหละหอม หอมมาซ่านกระเทียมเลยจ้ะมีคนเถียงว่ามันคือหอมไอเอิ่นกระเทียมแล้วเห็นจังได้จ้ะ นี่มันเป็นกระเทียมนะแม่มันเป็นกระเทียมนะคะ จังไดมันก็เป็นกระเทียมอ่ะมันเป็นหอมบ่ได้เอ้ยมันเป็นหัวหอมบ่ได้มันเป็นกระเทียมกลิ่นกับกระเทียมหัวกับกระเทียมอ่ะแม่นี่ เห็นไหมนี่ ไอหามานานแล้วเด้อสองมือละ ก็เลยเหี่ยวแรกๆไอว่าสิตากแดดกินหัวมันนะนะ คิดไปคิดมาไปแกงดีกว่าจ้ะ แกง ใส่ปลาแห้งของคุณแม่ ตกตกใจหน้าอายเลยจ้ะนี่ บ่ได้พอตลอดเลยจ้ะตรงอายอยู่นี่เด้อ การหาของป่าไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนป่ามันโบราณแล้วเขาห่วงป่าเคยบอกแหละเขาไปซุ่มสี่ซุ่มห้าก็บ่ได้นะเหมือนนาคนที่ไอไปหาน่ะถ้าสมมติว่าเขาติดป้ายว่า private แบบนี้ไอก็บ่ได้เข้าได้พี่น้องอันนี้เขาบ่ได้ติดแล้วไอจะเข้าไป เขาติดกับบ่กล้าเข้าไปคือกันเพราะว่าอย่างเขาบอกเขาไปนาคู่มือนะเวลาที่ไอไปหาเป็นอย่างไอคือเฮ็ดหน้าตาแบบแนมซ้ายแนมขวา เพราะว่าไอยันเจ้าของเพิ่นมาถึงเขาบ่ได้ติดกะ เนาะกับบ่กล้าปานใดนะก็เลยต้องจำเป็นแบบ แนมซ้ายแนมขวานะ บางคนก็ไปคั่นด้วยจ้ะแล้วแต่เลยจ้ะ นี่แรกๆว่าสิคั่นนั่นแหละแต่บ่ได้แช่ น้ำหมากเข้าไอก็เลยบ่ได้ คั่นมีคนถามอยู่ได้ว่าอายุจังหวัดใดสำเนียงคือ คือประเทศเพื่อนบ้านเฮาแท้ ไอเป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะเหมือนชื่อเพจเลยจ้ะ เพจสาวสกลคนมักกินอายุอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครจากบ้านก็กุสุมานนะคะ เป็นชาว เป็นสาวชาวเผ่าโซ่นะคะบ่ได้เว้าย่อบ่ได้เว้าผู้ไทยจ้ะ พูดภาษาโซ่นะคะโซ่สำเนียงก็จะคล้ายๆกับ อ่าพวกส่วยพวกอย่างแบบนี้แต่ว่าสำเนียงที่ไอ้บอกนี่มันเป็นภาษากลางของคน กุสุมานนะแต่ความเป็นจริงแล้วพูดโซ่นะคะเหมือนแบบว่า ทำอะไรก็จะเป็นตะโรกี ถ้าสมมติว่าอย่างนะนับเลขอะสิมวยบาไปปูซึ่งอย่างประมาณนี้นะคะมันเป็นภาษาท้องถิ่น เพราะว่าพวกอายนี่ก็อพยพมาจากฝั่งลาวแหละพี่น้องเลย บรรพบุรุษแรกๆเลยก็ได้เนาะ ประมาณนั้น อาจจะทำ จะทำทุกอย่างให้เหมือนอยู่บ้านนะคะทุกคนสิติดดินเด้อบางคนถ้าสมมติว่าอนามัยอนามัยก็อาจจะไม่ชอบชีวิตแบบอายสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษเนาะแต่ว่าสิ่งที่อายทำคือทำที่ในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะ คนอื่นไม่ชอบก็ต้อง <laughs> ขอโทษหลายๆพี่น้องที่มันสั้นไหม ชีวิตมันสั้นทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่าเนาะ มีคนถามอยู่ว่า คือแบบว่าบ่ค่อยเห็นมีหมู่มีพวกอยู่ต่างประเทศไอ้ หมู่พวกน้อยเด้อจ้ะ เอาชีวิตสันโดษนะไหม แต่เป็นคนสันโดษนะทุกคนมักอยู่ผู้เดียว มีความสุขในการอยู่คนเดียวแต่ถามว่ามีเพื่อนได้ไหมก็มีได้นะคะทุกคน ก็มีแต่ก็ไม่ได้แบบไปหาสู่กันบ่อย ผักป่าเนี่ยมันจะสนุกตอนที่เราเก็บนะคะ เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยแบบนานมาก เกือบจะทุกชนิดเลยค่ะ จะตำส้มตำด้วยนะคะวันนี้ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมีผักกาด ผักกาดหยิกแล้วก็มี อันนี้นะเดี๋ยวจะมาล้างเนาะ ไม่ได้ใส่หมดนะคะก็จะเก็บไว้เอาไว้ปรุงอาหารด้วยเนาะ ผักกาดคน เฮ้ย แกง ส้มตำ ปู ปูดองจ้า สวัสดีค่ะ ตำ ส้มตำ โอ้ คิวมันนี่คือคือพิมพ์นาคำไห้ค่ะ อย่ามันหิวละ มา ส้มตำเลอะ แกงปลาแห้ง อืมครับ บ่มีข้าวพี่น้องเอ้ยบ่อยากหุง อืม พี่น้องได้หยังกินเนาะมากินน้ำอายเด้อ แซ่บๆน้ำอายรส อืม ปูดอง อายเอาออกจาก น้ำปลาเลยเด้อจ้ะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็น หนึ่งวันแค่นั้น มันสิเค็ม ปลาแห้งคุณแม่ อืมครับเจอ เมนูสรรหาเห็ด ผักคน ปลาขาว ปูดอง ล้างนะจ๊ะ ก่อนตำก็ล้างก็ยังเค็มอยู่นะคะ ไอ้คิดว่าแซ่บมื้อเดียวพอดี นี่มื้อเดียวกว่าๆเกือบสองอะนะ แต่ก็เค็มไม่ได้มาก ปลามัน อันนี้ไอ้ตำใส่กระเทียมนำด้วยจ้ะ แต่ว่าใส่ก้านมัน เพราะว่าตรง ลำต้นของ โอ้ยใส่ก้านมันใส่ใส่ใบมัน ตรงลำต้นมันสิแข็งจังหน่อยจ้ะ อืมหอนปะทะเผ็ด ไปบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อปู ปูดองแซ่บๆ หืมฮ้อน ฮ้อนกับเผ็ดปากไอเจอเลย
ปลา ปลาเค็งสร้างเหยียบ กินผู้เดียวเดี๋ยวจะได้ใส่มือจับ ไอปูดองไอดองปูแซ่บอยู่นะ พอดี กระเทียมตัวเล็กตัวน้อย ล้างปาก
สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย